ง สัมมาอะระหัง ภาวนาไปอย่างสบายๆ ภาวนาไป ใจก็นึกถึงภาพ ดวงใสๆเหมือนกับเพชร ที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย หรือ องค์พระแก้วใสๆ ควบคู่กันไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ประคองไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่านึกเป็นภาพแล้วมันไม่สบาย พอรู้สึก อดจะไปลุ้น ไปเร่งไปเพ่งไปจ้อง ไปบีบไปเค้น องค์พระ ให้ทะลักมาในกลางท้องเนี่ย เราอดทำอย่างนี้ไม่ได้ก็ วางใจนิ่งเฉยๆ แล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆ สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง ที่เราภาวนาอย่างนี้ ก็เพื่อไม่ให้ใจของเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น แต่ถ้า เราฝึก ฝึกใจให้หยุดนิ่งกันไปทุกวัน สม่ำเสมอ ไม่ขาดเลยนะ แม้แต่เพียงวันเดียวนะ พอเรานึกจะรวมใจไปที่ศูนย์กลางกายเนี่ย มันก็ ไม่ยากละก็ง่าย โดยบางทีไม่ต้องภาวนาเลย พอนึกรวมก็ มันก็นิ่งลงไป แล้วก็ให้รักษาความนิ่ง นุ่มๆไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง นิ่งนุ่ม ละมุนละไมสบาย อย่างต่อเนื่องกันไป ให้สบายสบาย แต่ถ้าเราทำทุกวันแล้วมันง่าย แต่ถ้านานๆทำทีมันก็ยากหน่อย แล้วก็เมื่อไหร่เราฝึกจนกระทั่งหยุดนิ่ง อย่างน้อยเห็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆ แม้จะเป็นระดับบริกรรมนิมิต พอถึงระดับนี้ก็ไม่ต้องภาวนากันแล้วแหละ ถ้าหากเราสามารถ หยุดใจไปถึงตรงนั้นได้ แล้วก็เดี๋ยวดวงธรรมใสๆ หรือพระแก้วใสๆ ก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเอง ไปในทางที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ใจมันจะนิ่งเอง เพราะมันอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้ว ถ้าไม่อยู่ตรงนั้นมันจะ ไม่มีภาพปรากฏ ขึ้นมาในกลางกาย จะเป็นแสงสว่างเป็นดวงใสหรือพระแก้วใสๆ ทุกคนสามารถทำกันได้นะลูกนะ ถ้าหากเราฝึกกันอย่างสม่ำเสมอทุกวันให้มันถูกหลักวิชา ง่ายๆสบายๆเนี่ยประคองไป พอเราทำเป็นแล้วคราวนี้ก็หลับตาลืมตามันก็ จะเห็นชัดเจนเท่ากัน เห็นดวงธรรม เห็นกายภายในมั่ง เห็นองค์พระใสๆ หลับตาก็ชัด ลืมตาก็ชัด จะชัดทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตา พอเราฝึกกันไปเรื่อยๆ ทำจนกระทั่งมันชำนาญ เดี๋ยวดวงธรรมและองค์พระก็จะขยาย ขยาย ใสบริสุทธิ์ ผุดผ่านขึ้นมาในกลางกาย จนกระทั่งเรากับท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะมีความรู้สึกว่าเป็นพระ แม้เราเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นพระ ใจจะใส เพราะฉะนั้นสัมมาอรหังเนี่ยเราจะใช้ ต่อเมื่อใจมันยังไม่นิ่ง เราก็ยังทำไม่เป็น แต่ถ้านิ่งแล้วตอนหลังไม่ต้องใช้เลย ไม่ว่าจะทำภาวนาอะไรก็ไม่ต้องใช้ เพราะมันเป็นแล้ว ใจมันไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ฝึกบ่อยๆก็จะสอดคล้องกลมกลืนกับ ภารกิจประจำวัน และจะทำมา